โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลาว่าการเสาชิงช้านะ ช่วงที่ผ่านมาพวกเราคงทราบแล้วมีเรื่องพี่น้องชาวภาคใต้ประสบอุทกภัยกันเยอะเราก็คิดว่าจะช่วยยังไงนะเพราะว่ามันก็อยู่ไกลแล้วก็กลัวจะไปสร้างภาระให้กับ ทางหน้างานเขามีการหารือกันว่า เราคงจะร่วมมือกันเป็นสภากาชาดไทยนะก็ตั้งเหมือนกับเป็นศูนย์บริจาคให้กับ สภากาชาดไทยที่ ศาลาว่าการนะแล้วก็ที่ทุกเขต จากนั้นเราก็จะมอบของเหล่านี้ให้กับกาชาดไทยเพื่อไปส่งต่อ จะได้ เป็นศูนย์เดียว ไม่สับสนนะแล้วก็การขนจะได้สะดวก อธิบายหน่อยดิว่ามีขาดเหลืออะไรบ้างขั้นตอนเป็นยังไงอ่ะไม่เงินสดไม่รับถูกไหมก็คือต้องให้บริจาคตรงกับกาชาดเลยกทมไม่รับเงินสดนะเพราะว่าจะเป็นปัญหา
ใช่ใช่ ครับ ครับสำหรับของตอนนี้ครับที่หน้างาน
ที่กาชาดแจ้งมา
ใช่ครับก็จะมีหมอนที่นอนผ้าห่มถุงนอนเสื่อ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปผ้าอนามัยผ้าขนหนูไฟฉาย แล้วก็จะเป็นพวกอาหารแห้งอาหารกึ่งสำเร็จรูปนมกล่องนมผงครับตอนนี้ที่ต้องการเร่งด่วนครับ
เสื้อผ้าต้องการไหม
ถ้าเสื้อผ้าก็ขอเป็นของใหม่แล้วกันครับจะบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นครับ
โอเค
ครับ
ก็เริ่มเปิดแล้วนะครับมันก็เลยสรุปว่าขอให้เป็นรวมศูนย์ที่สภากาชาดนะครับก็จะทำให้ ถึงมือผู้ที่ประสบภัยอย่างแท้จริงนะ คือมีทางDrama Addict เขาก็ตอนนั้นก็แนะนำให้ใช้ Traffy Fondue เป็นตัวแจ้งเหตุแล้ว Traffy Fondue นี่ไม่ใช่โปรแกรมของกทมเป็นโปรแกรมของทางรัฐบาลที่เราเอามาใช้ ปัจจุบันมีคนแจ้งมากี่คนแล้วนะ
3,300ครับท่าน
ผมว่าแจ้งไหนได้ก็แจ้งนะช่วยกันหลายๆทางนะหน้าที่เราคือเวลามีคนแจ้งมาเราก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็ส่งต่อให้ทางปภ.อันไหนช่วยได้ก็พยายามช่วย โอเคเอาไทยช่วยกันครับพวกเราผมว่านั่นคือจุดแข็งของคนไทยนะเราร่วมมือร่วมใจกันก็สู้ๆนะส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวภาคใต้ทุกคนที่ประสบภัยอยู่เจ้าที่ทุกคนที่ทำงานหนักนะครับและขอให้คนไทยร่วมมือร่วมใจกันครับขอบคุณครับ